เปิดบทสนทนาคอนเต้เคนหลังเกมไก่เดือยทองทุบเรือใบ หนึ่งศูนย์ อันโตนิโอ คอนเต้กุนซือของทีมท็อตแน่ม ฮ็อทสเปอร์ ที่ตอนนี้กำลังพักรักษาตัวเนื่องจากเพิ่งเข้ารับการผ่าตัดถุงน้ำออก และไม่ได้คุมทีมในเกมที่ไก่เดือยทองเปิดบ้านเอาชนะเรือใบสีฟ้า แมนเชสเตอร์ซิตี้รองจ่าฝูงของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ หนึ่งศูนย์ เมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมา สำหรับฮีโร่ของสเปอร์สในนัดนี้ยังคงเป็นแฮร์รี่เคนกองหน้าดาวยิงคนดีคนเดิมที่ยิงประตูชัยให้สเปอร์สเอาชนะเรือใบไปได้ โดยตอนนี้เคนยิงไปแล้ว สิบเจ็ด ประตู เป็นรองดาวซัลโวอย่างเออร์ลิงฮาแลนด์ของแมนซิตี้ที่ทำไป ยี่สิบห้า ประตูในฤดูกาลนี้ นอกจากนั้นแฮร์รี่เคนแข้งทีมชาติอังกฤษรายนี้ยังทำประตูที่ สองร้อยหกสิบเจ็ด ของเขากับสโมสร และยังทำลายสถิติเดิมของจิมมี่กรีฟตำนานกองหน้าผู้ล่วงลับของสเปอร์สที่เคยเป็นผู้ทำประตูสูงสุดของสโมสรไว้ด้วย หลังเกมอันโตนิโอ คอนเต้นายใหญ่ของสเปอร์ส่งข้อความพิเศษถึงแฮร์รี่เคนทันทีหลังหมดเวลาการแข่งขัน โดยกล่าวว่าเคนเป็นความภูมิใจของเขาในฐานะโค้ชและสิ่งที่เคนทำในนัดนี้ทำให้แฟนบอลภูมิใจในตัวเขาอย่างมาก